ตอนที่ 199 เจิ้งซิงฮั่นลอบประหลาดใจ นางเคยพบคนผู้นี้มาก่อนหรือไม่ ทั้งที่เคยพบหน้ามาแล้ว ช่วงขณะหนึ่งกลับนึกไม่ออกว่าเป็นใคร ขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้น เหลียงอีก็เข้ามาแอบที่ด้านหลังนาง หดคอเล็กน้อย ดูท่าทางกระอักกระอ่วนยิ่งนัก คนรอบข้างซุบซิบกัน คนตกลงมาจากหอ3 คน 2 คนตกลงไปตาย มีเพียงแม่นางผู้นี้ที่รอด มิหนำซ้ำยังตกลงมาสู่อ้อมแขนของคุณชายผู้นั้นพอดิบพอดี บนโลกนี้ไหนเลยจะมีเรื่องบังเอิญ ไม่แน่ว่าชายหญิงคู่นี้อาจจะมีสัมพันธ์ลับกันอยู่ เจิ้งชิงฮั่นจึงได้สติ กวาดสายตามองโดยรอบ เห็นคนมองดูเรื่องสนุกอย่างคึกคัก วีรบุรุษช่วยสาวงามเป็นเรื่องดี แต่วีรบุรุษช่วยสาวงามโดยการกอดนางไว้ ถ้าเรื่องแพร่ออกไปจะส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของเหลียนอี ในยุคนี้บุรุษจูงมือสตรียังถือเป็นข้อห้ามใหญ่ อย่าว่าแต่กอดไว้ในอ้อมแขน ตำราครองตนของสตรีมีเขียนไว้ว่า จวนของสตรีผู้หนึ่งเกิดไฟไหม้ขึ้น นางยืนอยู่ที่หน้าต่างบนตึกชั้นสอง เปลวไฟกำลังลุกท่วมและกลืนร่างนางแล้ว ใต้ตึกก็มีบัณฑิตผ่านทางคนหนึ่งร้องเรียก หูเหยียนรีบโดดลงมา ผู้น้อยจะคอยรับท่านข้างล่าง สตรีผู้นั้นกลับเอ่ย ชายหญิงไม่ควรใกล้ชิด ข้ายินดีถูกไฟคลอกตาย ไม่ยอมให้ชื่อเสียงเสื่อมเสีย เป็นคนที่เคร่งครัดจริงจังยิ่ง ยอมตายไม่ยอมให้ผู้อื่นบริภาพ นางย่อมคาดคิดถึงผลเสียที่ตามมาได้ บัณฑิตผู้หนึ่งช่วยหญิงม่ายไว้ในยามวิกาล วันหน้าจะต้องถูกคนลือไปต่างๆนานา นางเป็นสตรีที่ถือครองพรหมจรรย์ ชื่อเสียงเป็นหลัก ชีวิตสำคัญเป็นรอง เทียบกับการถูกผู้อื่นครหาจนตาย มิสู้ตายอย่างขาวสะอาดเสียจะยังดีกว่า เรื่องบนโลกนี้ สาเหตุที่คนไม่อาจคิดน้อยได้ ก็เพราะผู้อื่นมักคิดมาก เจิ้งซิงฮั่นเข้าควบคุมสถานการณ์ เสียงดังกังวาน ยามคับขันต้องผ่อนปลนตามสถานการณ์ คุณชายทำเพื่อช่วยคน วันนี้ขอขอบคุณบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของคุณชาย เนื่องจากน้องสาวข้าตื่นตระหนกยิ่ง จึงไม่ขอรั้งอยู่ที่นี่ ขอให้คุณชายส่งเทียบแจ้งชื่อมา วันหน้าจะต้องขอบคุณถึงหน้าประตูแน่ ความหมายในคำพูดก็คือพวกเราไม่รู้จักกัน ไม่มีสัมพันธ์ต่อกัน คุณชายมากคุณธรรม ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ จะต้องหาของกำนัลตอบแทนอย่างยิ่งใหญ่แน่ ผู้คนรอบข้างกระซิบกระซาบกัน ชายหญิงคู่นี้ไม่มีสัมพันธ์ลับกัน แต่ว่าก็ช่างบังเอิญเสียจริง เจิ้งชิงฮั่นหูดี ฟังไปครึ่งหนึ่งก็ได้ยินเสียงย่ำเท้าตึกๆมาจากบันไดฝั่งตรงข้าม ครั้นกวาดตามองไปก็เห็นแม่นางที่มีท่วงท่าชดช้อย ผมสลวยดำขลับ ดวงตางามงอนคนหนึ่งเดินลงมาจากหอ ยกมุมปาก ถึงแม้จะเอ่ยว่าต้องช่วยคนผ่อนปรนตามสถานการณ์ แต่พี่รองก็วู่วามเกินไป กลางวันแสกๆ กับกอดคุณหนูสามที่ยังไม่ได้ออกเรือนของจวนเผยกัวกง นับเป็นอะไรได้เล่า ทั้งที่มีคนรายล้อมสองสามชั้น แม่นางผู้นี้มาถึงก็ระบุฐานะของเหลียนอีได้ทันที ทำให้จวนเผยกัวกงตกเป็นที่ซุบซิบนินทา ไม่รู้ว่าวางแผนอะไรไว้ เจิ้งชิงฮั่นสังหรณ์ใจไม่ดี กำลังจะเอ่ยปาก ข้อมือก็ถูกเหลียนอีดึงไว้ น้ำเสียงสั่นคือแผ่วเบา พี่ชิงฮั่น เป็นคนของจวนทั้งอ๋องหก คนที่ลงมาจากหอคือบุตรสาวสายตรงของจวนทั้งอ๋อง กู่อิงอิง คนที่กู่อิงอิงเรียกว่าพี่รอง นอกจากนายน้อยรองกู่เหวินสวนของจวนอ๋องหกแล้ว ยังจะเป็นใครไปได้อีก มีหน้าจึงรู้สึกว่าคุ้นหน้า เจิ้งชิงฮั่นมองไปทางกู่เหวินสวนทันที สายตาเย็นชายิ่งกว่าน้ำแข็ง หลายวันก่อน จวนเผยกัวกงเพิ่งปฏิเสธงานแต่งกับจวนอ๋องหกไป วันนี้นายน้องรองของจวนอ๋องหกก็มาแสดงบทกวีบุรุษช่วยสาวงามที่หอชมคลื่น ช่างบังเอิญเสียเหลือเกิน ถึงกับคิดจะแสดงงิ้วตบตาต่อหน้าจวนเผยกัวกงกับจวนตุนอิ๋วอ๋อง เจิ้งชิงฮั่นยิ้มเย็นชา ที่แท้ก็เป็นนายน้อยรองกับคุณหนูสามของท่านอ๋องหก ในเมื่อรู้จักกันแล้วก็ไม่ต้องส่งเทียบไปแจ้งชื่อ จวนเผยกัวกงจะไปขอบคุณถึงจวนเอง วันนี้ขออำลาไปก่อน ที่นี่ไม่อาจรั้งอยู่นาน เห็นทั้งอ๋องของกู่อิงอิง ยามที่ชี้บอกชื่อแซ่ของพวกนาง คงต้องทำให้เรื่องใหญ่โตแน่นอน ยามนี้ยิ่งพูดก็ยิ่งทำให้หลายคนเข้าใจผิดมากขึ้น รีบไปจากที่นี่จึงเป็นหนทางดีที่สุด จะดูหมิ่นอย่างไรก็ไม่อาจปล่อยให้ชื่อเสียงของเหลียนอีถูกทำลายได้ เหลียนอีเป็นกุลสตรีในห้องหอ ชื่อเสียงดีงามคือคุณสมบัติที่มีหน้ามีตาที่สุด หากมีข่าวลือไม่งามแพร่ออกไป ชีวิตนี้ของเหลียนอีก็คงจบสิ้นแล้ว หูเหยียนกับคุณหนูเหลียนช้าก่อน กู่อิงอิงขวางอยู่เบื้องหน้าเจิ้งซิงฮั่นอย่างไม่ลดละ มุมปากยกยิ้มน้อยๆ วันนี้เป็นพี่รองของข้าที่เสียมารยาทก่อน ถึงแม้เขาจะทำเพื่อช่วยชีวิตคน แต่ก็ทำเกินขอบเขตไป กอดแม่นางจากสกุลดีงามไว้ ข้าต้องขออภัยทั้งสองท่านอย่างยิ่ง คำพูดนี้ของกู่อิงอิงไม่ต่างจากคำพูดก่อนหน้า ต้องการเน้นย้ำว่ากู่เหวินสวนได้แตะต้องตัวเหลียนอี คิดทำลายชื่อเสียงของเหลียนอีให้ย่อยยับ ตอนนั้นงานแต่งของเจิ้งซิงฮั่นกับสงจือเผยไม่สำเร็จ ทั่วทั้งเมืองไม่มีสกุลสูงส่งมีฐานะใดอยากเกี่ยวข้องด้วย ถือเป็นตัวอย่างเลวร้ายที่เห็นได้ดีที่สุด คนในเมืองหลวงเห็นชื่อเสียงสำคัญกว่าชีวิต ทำลายชื่อเสียงของคนผู้หนึ่งก็เท่ากับทำลายทั้งชีวิตของนาง เหลียนอีเป็นคนหัวไวอยู่แล้ว ไหนเลยจะไม่เข้าใจหลักการนี้ นางกำข้อมือซ้ายของเจิ้งซิงฮั่นไว้ มือสั่นไม่หยุด ค้อมตัวจนไหล่ลู่ เจิ้งซิงฮั่นดึงข้อมือกลับ หันไปมองเหลียนอีด้วยสายตาเฉียบคม ยืดตัวตรง มืออย่าสั่น เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิด วันนี้พวกเราพบปัญหา ก็ไม่อาจกลัวนั่นกลัวนี่ได้ ยิ่งรับมือได้ยาก ก็ต้องยิ่งคงความสุขุมไว้ น้ำตาของเหลียนอีทะลักออกมาทันใด นางพยักหน้ารัวๆ จากนั้นก็ปาดน้ำตาออกจนหมด ยืดตัวตรง เอามือประสานกัน เสมือนดอกบัวขาวที่เบ่งบานต่อหน้าฝูงชน ในเมื่อคุณหนูกู้รู้ว่าเรื่องนี้ส่งผลเสียต่อผู้อื่น ก็ควรช่วยกอบกู้สถานการณ์ ไม่ใช่เอาแต่พูดเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมา กู่อิงอิงแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่องราว เป็นข้าที่หัวช้า คิดไม่ถี่ถ้วนเอง สายตาของเจิ้งชิงฮั่นกวาดมองกู่อิงอิงอย่างเฉยเมย กล่าวกับหลินอี พวกเรากลับจวนกัน มีจวนเผยกัวกง จวนตุนอิ่วอ๋องและจวนโหอยู่ ถ้ามีคนข้างนอกคิดจะก่อคลื่นลมขึ้น ก็ต้องดูว่าคนผู้นั้นมีความสามารถพอหรือไม่ กล่าวจบก็จูงมือเหลียนอีเดินฝ่าฝูงชนออกไป สีหน้าของเจิ้งซิงฮั่นเย็นชาดุจน้ำแข็ง ทำให้คนที่มองหนาวเหน็บจับใจ ผู้คนต่างหลีกทางให้ รอบข้างเงียบงันไร้ซุ้มเสียง เจิ้งชิงฮั่นเดินออกมาจากฝูงชน เฉียวจิ้งซินพยุงเจิ้งอิ๋วอยู่นอกวง คนทั้งสองแลกเปลี่ยนสายตากัน เข้าใจตรงกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด เมื่อกลับมาจวนเผยกัวกง พวกนางก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในหอชมคลื่นให้เหลียนจิ้นฟัง ถ้วยชาในมือของเผยกัวกงหล่นแตกเป็นเสียงๆในทันใด เจิ้งชิงฮั่นมองเศษถ้วยชา รู้สึกว่าเหลียนจิ้นสับสนลนลาน ไม่มีใครพูดอะไรไปถึงครึ่งก้านธูปเต็มๆ สุดท้ายเหลียนจิ้นถอนหายใจ ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไป ก็ต้องทำให้ชื่อเสียงของเหลียนอีเสื่อมเสีย เหลียนเฉิงลังเล เรื่องนี้ดูแล้วมีเงื่อนงำ หรือว่าจวนอ๋องหกคิดจะใช้ชื่อเสียงของน้องสามมาบีบบังคับจวนเผยกัวกง เหลียนจิ้งสะดุ้งวาบ ใบหน้าเคร่งเครียดขึ้น ถ้าจวนท่านอ๋องหกมีความคิดสกปรกเช่นนี้จริง เกรงว่าเขาคงต้องคว้าน้ำเหลวเสียแล้ว ชื่อเสียงสำคัญต่อจวนเผยกัวกงก็จริง แต่สำคัญเพียงใดก็เทียบกับเหลียนอีไม่ได้ ขอเพียงเป็นสิ่งที่ขัดขวางความสุขของพวกเจ้า ต่อให้ข้าต้องละทิ้งทุกอย่าง ข้าก็ไม่เสียดายสักนิด เหลียนจิ้งมองบุตรชายหญิง น้ำเสียงแน่วแน่ ชื่อเสียงนับเป็นอะไรได้ ขอเพียงพวกเจ้ามีความสุข นี่จึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นบิดาเหมือนกัน เจิ้งโปซุยใช้บุตรชายหญิงมาแสวงหาประโยชน์ แต่เหลียนจิ้งสามารถละทิ้งทุกอย่างบนโลกได้เพื่อบุตรของเขา เจิ้งซิงฮั่นตื้นตันใจยิ่ง เมื่อเผยกัวกงออกไป เจิ้งซิงฮั่นที่อยู่หน้าประตูก็สบกับดวงตาหม่นหมองของเหลียนอี ญาติผู้น้องวางใจได้ เรื่องในวันนี้ข้าจะช่วยเจ้าให้ได้ ตอนที่200ในเมื่อรับปากว่าจะช่วยหลินอี ก็ต้องทำให้ได้ตามที่พูด วันต่อมา เจิ้งชิงฮั่นเรียกถังเจามาพบ ให้เขาไปสืบเรื่องที่เกิดขึ้นณหอชมคลื่น เจิ้งชิงฮั่นไม่เชื่อว่าราวกั้นของหอชมคลื่นจะพังได้พอดิบพอดี เหลียนอีจะตกจากชั้นสองลงไปในอ้อมกอดของกู้เหวินสวนได้อย่างประจวบเหมาะ ความบังเอิญบนโลกนี้เกิดจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น ถังเจาเพิ่งออกไปได้ไม่นาน ก็กลับมายังจวนโหอีกครั้ง สีหน้าไม่สู้ดี คุณหนูใหญ่ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว สายตาของเจิ้งชิงฮั่นเคร่งขรึม น้ำเสียงเยียบเย็น หรือว่าในเมืองหลวงลือเรื่องเหลียนอีไปทั่วแล้ว ยังไม่ทันได้เอ่ยปาก เจิ้งชิงฮั่นก็สามารถคาดเดาเรื่องได้ ถังเจาประหลาดใจนัก ลือกันว่าเหลียนอีมีสัมพันธ์กับกู้เหวินสวน คนหนึ่งอยู่บนหอชมคลื่น อีกคนอยู่ใต้หอรอพบปะ จึงรับตัวไว้ได้พอดีตอนราวกั้นพัง ลมปากคนมีอานุภาพสูงยิ่ง ทำให้คนพินาศยับเยินได้ เพียงคืนเดียวข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวง เกรงว่าชื่อเสียงของเหลียนอีคงถูกทำลายป่นปี้ไปหมดแล้ว ชื่อเสียงสองคำนี้ก็เหมือนน้ำที่สาดออกไป ยากจะเรียกคืนมาได้ เจิ้งชิงฮั่นสูดหายใจลึก ย่นคิ้วเข้าหากัน ที่ด้านนอกประตูมีเสียงฝีเท้าดังขึ้น จินสิววิ่งหอบแฮกเข้ามา คุณหนูใหญ่ คุณหนูเหลียนส่งความมาบอกว่า จวนท่านอ๋องหกมาสู่ขอกับจวนเผยกัวกง ให้ท่านรีบไปที่จวนด้วย ความเคลื่อนไหวของจวนอ๋องหกรวดเร็วดุจฟ้าแลบ จมูกของจิ้งซึงฮั่นมีเหงื่อผุดขึ้น กุมขมับเอ่ยกับถังเจา ทำตามข้อตกลงเดิม ฉากหน้าข้าออกรับเอง ท่านไปสืบเรื่องให้กระจ่างอย่างลับๆ ถังเจารับคำ หันกายจากไป เจิ้งชิงฮั่นสวมเสื้อคลุมขนจิ้งจอก สาวเท้าเดินไปตามระเบียง เดินไปได้ครึ่งทางก็ประจวบเหมาะ พบกับคนผู้หนึ่งในชุดสีม่วงที่เลี้ยวมาจากอีกฝั่งพอดี ในระยะเวลาสั้นๆ กลายเป็นว่าคนทั้งสองได้ร่วมเดินไปในทางเดียวกัน หูหยินจะไปจวนเผยกัวกงหรือ ไม่ใช่หลงจิ่นแล้วจะเป็นใครได้อีก จวนอ๋องหกมาสู่ขอกับจวนเผยกัวกง ข้าจะไปดูสถานการณ์เสียหน่อย หลงจิ่นเหลือบมองนางแวบหนึ่ง สู่ขอเป็นเรื่องมงคลใหญ่ วันนี้ข้าว่างพอดี ไปร่วมสนุกกับเจ้าด้วยแล้วกัน เจิ้งชิงฮั่นน้ำเสียงมึนตึง จวนเผยกัวกงเกิดเรื่องใหญ่ หรือว่าสื่อหยูเหย่ไม่ได้ยินข่าวลือที่ซุบซิบไปทั่วเมืองหลวงกัน ไม่มีเรื่องสนุกอะไรให้มาร่วมด้วย เสี่ยวหยูเหย่ควรทำอะไรก็ไปทำเถอะ ก็เพราะได้ยินมา จึงรู้ว่าจวนเผยกัวกงคึกคักยิ่ง หลงจิ่งกล่าวอย่างแฝงเลสไน บัดนี้จำเลยต้องการแต่งเจ้าทุกข์ เรื่องน่าขันเช่นนี้ไม่ว่าอย่างไรข้าก็ต้องไปดูเสียหน่อย หลงจิ่นยืนการจะไปด้วย เจิ้งชิงฮั่นก็ไม่สะดวกจะขัดขวาง กินข้าวบ้านเขาก็ต้องเชื่อฟังเขา จะดีจะร้ายก็ยังเป็นหูหยินในนามของจวนโห ก็ควรไว้หน้าสามีของตนบ้าง เจิ้งชิงฮั่นจึงต้องพาสามีที่จุนจ้านไม่เข้าเรื่องไปจวนเผยกัวกงด้วย เพิ่งก้าวเข้าสู่จวนเผยกัวกง เหลียนเฉิงก็พุ่งเข้ามาหา เรื่องจัดการไม่ง่ายเลย เมื่อวานเพิ่งเกิดเรื่อง วันนี้ก็มาสู่ขอที่จวน จวนอ๋องหงหน้าหนานัก ทั้งที่ท่านพ่อก็เพิ่งปฏิเสธงานแต่งไป พูดยังไม่ทันจบ ก็เหลือบเห็นผู้คนที่อยู่ด้านหลังเจิ้งซึงฮั่นโฉบเข้ามาหา ล้วงซองสีแดงสดออกมาอย่างสบายอารมณ์ เดิมควรมาคารวะ ผู้อาวุโส ญาติผู้พี่และญาติผู้น้อยทั้งหลายก่อนหน้านี้ แต่ช่วงนี้จุนโหวุ่นวายอลหม่าน เพิ่งมีเวลาว่างตามชิงฮั่นมา มีเพียงซองแดงเล็กๆ ไม่อาจแสดงน้ำใสใจจริงได้หมด เหลียนเฉิงตะลึงไป ไม่กล้าเชื่อว่าบุรุษที่นอบน้อมมีมารยาทเบื้องหน้า คือเสี่ยวหยูเย่เห็นหนันหวานหลงจิ่งที่มีชื่อเสียงจากการเข่นฆ่าสังหาร หลงจิ่นเห็นหญิงเฉิงไม่ตอบคำ ก็ล้วงซองแดงออกมาจากแขนเสื้ออีก พี่เหลียนเฉิงรังเกียจว่าซองแดงน้อยไป ข้าเพิ่มให้ท่านอีกซองก็แล้วกัน เหลียนเฉิงนิ่งอึ้ง มองซองแดงที่โบกไปมาเบื้องหน้าสองซอง ตอบกลับอย่างยากเย็น ขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณหรอกคนกันเองทั้งนั้น กล่าวจบก็เข้ามาคล้องแขนเหลียนเฉินอย่างสนิทสนม ช่วงนี้สำนักราชบัณฑิตมีงานยุ่ง พี่เหลียนเฉินปรับตัวกับงานได้ดีหรือไม่ อากาศหนาวพื้นเย็นจัดจะเจ็บป่วยได้ง่าย จะต้องดูแลสุขภาพให้ดี พูดไปก็เดินไปทางโถงใหญ่ บรรยากาศในห้องโถงเคร่งเครียดหนัก เหลียนจิ้งหลีตาเก่ากับอ๋องหกกูซี งานแต่งนี้ข้าไม่อาจรับปากได้ กูซีหลุบตา น้ำเสียงราบเรียบ ข้างนอกพากันลือไปในทางไม่ดีไม่งาม ถ้าคุณหนูเหลียนไม่แต่งเข้าจวนอ๋อง วันหน้าก็คงแต่งกับสกุลดีๆไม่ได้แล้ว ในเมื่อรู้ว่าคนจะพากันลือไปในทางไม่ดีไม่งาม ตอนแรกก็ควรประพฤติตนให้เหมาะสมและระมัดระวัง เรื่องนี้มีเงื่อนงำยิ่งนัก เพียงแต่ติดขัดไม่มีหลักฐาน เหลียนจิ้งได้แต่พูดรับมือไปเรื่อยๆ อ๋องหกแตกต่างจากเชื้อพระวงศ์ทั่วไปยิ่งนัก โดยเฉพาะเรื่องไร้ยางอายเขาโผงขึ้น ตอนช่วยคนไม่อาจคำนึงให้มากความ อย่างไรเสีย คนที่ไม่ควรกอดก็กอดไปแล้ว ไม่ควรแตะก็แตะไปแล้ว ผิดแล้วต้องรับผิดชอบ ตอนนี้เหวินสวนมีใจคิดอยากแต่งคุณหนูสาม ท่านกัวกงใยต้องยืนการปฏิเสธด้วย ชื่อเสียงที่ถูกทำลายของเหลียนอี กลายเป็นสายป่านสำคัญที่สุดในมือของอ๋องหก เหลียนจิ้งคับแค้นเต็มอก ลำคอตีบตันขึ้นมา เหลียนจ้านกับเหลียวจิ้งซินยืนอยู่ด้านข้าง สีหน้าเต็มไปด้วยความรังเกียจในตัวอ๋องหกผู้นี้ ในเวลานี้เอง หลงจิ่นก็คล้องแขนเหลียนเชิงเข้ามาในห้อง เหลียนเชิงที่กำลังมึนงง ในมือกำซองสีแดงที่แสนสะดุดตาเอาไว้ เหลียงจ้านกำลังขมวดคิ้ว กลับเห็นหลงจิ่นหันมาคารวะเขาเต็มพิธี ไม่สนใจบรรยากาศอึกครึ้มในโถงใหญ่ ล้วนเอาซองแดงออกมาจากแขนเสื้อ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็เดินมาทางเขากับเฉียวจิ้งซิน เหลียงจ้านได้สติคืนมา เห็นที่ซองแดงในมือของเหลียนเฉิงคงมาจากหลงจิ่น หลงจิ่นแจกซองแดงให้เหลียนจ้านกับเฉียวจิ้งซิน แจกไปก็พูดไปด้วย พี่เหลียนจ้าน พี่สะใภ้ใหญ่ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน วันหน้าต้องรบกวนพวกท่านช่วยชี้แนะด้วย นี่ไม่เรียกว่าจงใจก่อกวนหรือ คนอื่นกำลังถกเถียงเรื่องสำคัญ เขาก็เข้ามายิ้มแย้มแจกซองแดงไปทั่ว ยังมีคนที่กล้าทำตัวเหมือนเขาอีกหรือไม่ เจิ้งชิงฮั่นตามหลงจิ่นเข้ามา โกรธจนแทบจะเป็นลม ก้าวเท้าไปเอ่ยด้วยใบหน้าแดงก่ำ ท่านโหว ท่านลุงกับท่านอ๋องหกกำลังหารือเรื่องแต่งงานของเหลียนอีอยู่ ซองแดงของท่านเก็บไว้มอบวันหลังก็ได้ ไม่ได้ พวกเราเพิ่งแต่งงาน จำต้องแจกซองแดง หลงจิ่นไม่ใส่ใจ ในเมื่อท่านอ๋องหกก็อยู่ด้วย เราก็ต้องทำให้เท่าเทียม ไม่อาจละเลยเขาได้ กล่าวจบก็ยัดซองแดงใส่มืออ๋องหก เหลือบมองอ๋องหกแวบหนึ่ง มีวาสนาแม้จากกันพันลี้ก็ยังพบพาน บุตรสาวสายตรงของจวนท่านอ๋องหก เคยเสนอตัวปีนขึ้นเตียงจวนโห เดิมข้าไม่ควรปฏิเสธ แต่นางกับข้าไม่ลงรอยกันจริงๆ ก็เลยต้องปล่อยผ่าน เดิมนึกว่าข้ากับท่านอ๋องหกจะไม่มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกันอีก ใครจะรู้ว่าจะมาพบกันอีกที่จัวเผยกัวกง ได้ยินมาว่าคุณชายรองของจวน ท่านสามารถรับแม่นางที่ตกลงมาจากที่สูงได้อย่างแม่นยำ ช่างอัจฉริยะเสียจริง เป็นเพียงบุตรชายหญิงที่ท่านอ๋องหกให้กำเนิด จึงจะโดดเด่นมีความสามารถเช่นนี้ได้ อ๋องหกเป็นคนหน้าหนามาแต่ไหนแต่ไร แต่ยามนี้ถูกหลงจิ่นเปิดโปง ได้แต่ลุกลี้ลุกลนมองไปทางอื่น หลงจิ่นปัดเสื้อคลุมหรูหราของเขา อันที่จริงข้าก็แอบเสียใจภายหลังอยู่บ้าง ว่าไม่ควรปฏิเสธคุณหนูกู่เลย เรือนฝั่งตะวันตกของข้ายังมีห้องว่างเหลืออยู่ห้องหนึ่ง แต่โบราณมา กาน้ำชาไม่ได้อยู่คู่ถ้วยชาใบเดียว ถ้าคุณหนูกู่ยินดีก็สามารถแวะมาพักอาศัยได้ ให้กู่อิงอิงแวะไปพักอาศัยเรือนฝั่งตะวันตกโดยไร้ศักดิ์ฐานะ หรือว่าเห็นบุตรสาวสายตรงของจวนท่านอ๋องเป็นนางบำเรออย่างลับๆกัน
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ